ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นตารางเวลาของส่วนราชการที่เขาวางไว้อยู่แล้ว
ครับ อืม
ในช่วงที่เราคุยกันเนี่ยป่านนี้เขาเตรียมรายละเอียดแล้วฮะ
อืม
เช่นเตรียมสำรวจแล้วว่าล็อตแรกจะมีชื่ออะไรบ้างใครอยู่ในคุณคุณสมบัติตรงนั้นตรงนี้
อื ม
นะครับเผลอๆเนี่ยนะครับวันที่ล็อตแรกจะได้รับสิทธิ์เนี่ยเขาจะจัดอีเวนต์ใหญ่ด้วยซ้ำไป
มีแล้วด้วยซ้ำ เออ
เพราะว่าอะไรครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการยกระดับสิทธิของผู้ต้องขังซึ่งเรามีปัญหามาโดยตลอด
ครับ ครับ
ในสายตาของต่างประเทศ
อืม
นะครับผมเชื่อว่านะครับทันทีที่ประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ล็อตแรกออกมาเนี่ยนะครับรัฐบาลต้องจัดเป็นอีเวนต์ใหญ่
อืม
นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลสามารถเอาไปเป็นผลงานในเรื่องของการคุ้มครองดูแลสิทธิมนุษยชนได้
ครับ
นะครับซึ่งมันก็จะเป็นผลดีต่อประเทศไทยในสายตาขององค์การระหว่างประเทศ
ครับ อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็มีบทบาทเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยระดับสูงอยู่ในองค์การสหประชาชาติอยู่แล้วนะครับ
ครับครับเอ๊ะ อาจารย์อย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลกับเรื่องของการกระทำความผิดที่
ครับ ครับ
รู้สึกว่าเอาไม่ต้องติดคุก
ครับ
คุมขังอยู่ที่บ้านได้มันจะมีคนกระทำความผิดขึ้นเยอะไหมหลังจากที่มีอันนี้มา
ครับผม อ๋อไม่มีหรอกครับ ผมเชื่อนะครับว่าคือหลักที่เขาวางไม่เกินสี่ปีเนี่ยอันนี้มันเป็นหลักวิชาสากล
ครับ
คือตัวเลขไม่เกินสี่ปีเนี่ยมันไม่ได้เอามาจากซ้ำกับตัวเลขการจัดกีฬาโอลิมปิกหรือฟุตบอลโลก
<chuckles>
นะฮะมันเป็นหลักวิชาทางด้านการบริหารงานยุติธรรม
ไม่ได้เวียนมาบรรจบนะ ครับ
ทัณฑวิทยาเลยนะครับว่าความผิดเนี่ยนะครับไม่เกินสี่ปีเนี่ยเขาถือว่าเป็นความผิดระยะสั้น
ครับ อืม
อัตราโทษถือว่าไม่อยู่ในอัตราโทษที่ร้ายแรง
อ
นั่นแปลืว่าใครก็ตามนะครับที่อยู่ในฐานความผิดลักษณะโทษไม่เกินสี่ปีเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับเข้าสู่สังคมนะครับเขาเรียกว่าแจ้งเกิดใหม่ได้
ม อืม
นะครับเป็นโอกาสที่จะได้คืนคนดีๆกลับเข้ามาสู่สังคม
ครับ
คือแนวคิดเรื่องนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาใครติดคุกเนี่ยพวกเราก็คิดจะจะมองว่าเอ้ยต้องลงโทษลงโทษลงโทษนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีสาเหตุของการติดคุกกันหลายสาเหตุ
อะฮะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันมีอัตราโทษที่ได้รับเนี่ยมันเป็นตัวชี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับว่าความผิดที่ได้ติดคุกมาเนี่ยเป็นความผิดลักษณะแบบไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขพวกนี้มันจะสัมพันธ์กันนะครับตั้งแต่อัตราโทษที่อยู่ในกฎหมายคำพิพากษาของศาลนะครับหรือหลักเกณฑ์การได้รับการลดโทษต่างๆนะฮะพูดกันง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยแนวคิดของราชทัณฑ์หรือว่าการคุมขังเนี่ยเขาปรับจากแนวคิดเรื่องการลงโทษให้หลาบจำกลายเป็นว่าให้โอกาสในการปรับปรุง
ครับ อืม อืมอืมๆ
นิสัยต่างๆนะครับหรือว่าพฤติกรรมต่างๆแล้วก็กลับคืนสู่สังคม
ครับ
มาเป็นกำลังสำคัญในการช่วยกันพัฒนาประเทศชาติอันนี้คือคอนเซปต์ในทางวิชาการนะครับ
ครับครับ อืม ครับครับ ทีนี้การคุมขังที่บ้านเนี่ยแน่นอนล่ะอาจารย์ว่าเรื่องของกฎเกณฑ์หรือว่าระเบียบมันก็ต้องเข้มข้นถูกไหม
ครับ ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับอย่างสมมุติว่า คุณเอกใช่ไหมมีญาติมาคุมขังที่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่คุณเอกจะไม่มีหน้าที่นะ
อะฮะ
คุณเอกก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้คุมด้วย
ครับ
ที่บ้านก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตติดกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับคุณเอกก็ต้องมีหน้าที่รายงานใช่ไหมครับจดแบบฟอร์มเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาต้องมีมาให้จด
อืม ครับ
นะครับจะต้องถ่ายรูปรายงานโน่นนี่นั่น
คือออกไปไหนไม่ได้เลยถูกไหมอาจารย์
ถูกฮะก็อยู่ก็อยู่แต่ในบ้านนะครับ
ติดกำไลอี เอ็ม ไหม
อยู่แต่ในห้องติดครับ
ติดด้วย
ถ้าจะไม่ติดมีแค่สามกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือป่วยนะครับอาจจะติดตรงติดเตียงอะไรเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้นะครับซึ่งนักโทษติดเตียงในเรือนจำมีเยอะนะ
ครับ อา ครับ อืม
สองก็คือกรณีผู้ต้องขังของเราที่เป็นผู้พิการ
ครับ
นะครับอันที่สามนะครับก็คือกรณีที่ได้รับคำสั่งแพทย์ว่าให้ถอด
อืม
นะครับเช่นอาจจะแพ้หรืออะไรต่างๆก็ว่าไป
อืม
อันที่สี่ถ้าอาจจะมองว่ามันจะมีการอำนวยความสะดวกกันบ้างเนี่ยอันที่สี่ก็คือเรื่องของการถอด อี เอ็ม ตามคำสั่งของของตัวเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนแหละอันนี้เนี่ยนะครับมันก็ห้ามคนคิดไม่ได้นะครับคือคิดในทางร้ายมันก็คิดได้ว่าแอบก็อำนวยความสะดวกกัน
อะฮะ อืม
นะครับแต่คิดในทางดีนะครับคนเราเนี่ยบางทีมันก็มีเหตุจำเป็นนะครับซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเกณฑ์ในการที่จะคุมขังอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็ให้อยู่ในห้องนะครับออกมาเข้าห้องน้ำก็ได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ต้องกลับเข้าไปใหม่นะครับแต่แน่นอนครับความรู้สึกของคนเนี่ยการติดอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในสังคมซึ่งทุกคนคุ้นชิน
อืม ครับ
นะครับมันก็ย่อมมีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวนะครับปรับตัวออกมาสู่สังคมใหญ่ได้นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับผมเรียนย้ำนะครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อนายกยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียว
ครับ
แต่แน่นอนนะครับต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่านายกยิ่งลักษณ์ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เต็มๆนะครับ
อืมอ่ะสุดท้ายอาจารย์ นายกยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาเมื่อไหร่
ครับ ครับครับ
ดูจากภาพใหญ่ทั้งหมดแล้ว
ฮะ ก็เป็นไปตามที่นายใหญ่บอกฮะ
ครับ
เพราะวันนี้ไม่เห็นมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามที่นายใหญ่พูดเลยนายใหญ่บอกต้องขึ้นแวตเห็นไหมฮะตอนตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว
ครับ
เห็นไหมครับนายใหญ่บอกต้องเอาทรัพยากรน้ำมันใต้ทะเลนะครับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
อืมอืม
อ้าวรัฐบาลก็เอามาทำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อนายใหญ่บอกว่าอยากให้น้องสาวมาทำบุญในเมษายน
ก็ตามนั้นแหละ
ก็ใครเป็นลูกน้องนายใหญ่ก็ทำตามฮะ
ครับ